สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Black Gamer นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Clash of Clans episode ที่ 2 แล้ว ใช่ไหม episode ที่ 2 แล้วนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวไปตีบ้านตีเมืองกันก่อนแล้วกันนะฮะ ตีบ้านก่อน โอเค เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนโจมตีบ้านไปนะฮะ เงินก็พรวดพรวดลดกันมาพรวดพรวดเลยนะฮะ ไม่รู้มันก็ตีกันจังนะฮะ โอเค เราเจอครับผมเป้าหมายของเราในวันนี้นะฮะ 15,000 ฮะ 15,000 ก็ 15,000 ว่า ลงแค่นี้ก็พอผม อ้าว ไปทางนั้นก็เสร็จมันดิวะ ไม่ฉลาดเลยนะเนี่ย บาบาเลียนไม่ฉลาดเลย เนี่ย เข้าไปตี เนี่ย เข้าไปตีฮะ เนี่ย มอทงมอท่าครับผม เรียบร้อย ลุมลุมลุมละ ลุมละ เริ่มลุมละ ลุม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  บุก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  บุกครับ บุกบุกบุก ชนะแล้วนะฮะ ไม่ต้องเครียด เรียบร้อย ผ่านฉลุยว่ะ แต่เงินมันก็ อยู่ในระดับปานกลางครับผม ไม่ได้เยอะมากนะฮะ 15,000 จะได้ทุนหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ย นะ ได้ทุนอยู่แล้ว โอ้โห แค่นี้เองเนาะ ได้ทุนอยู่แล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปที่ผม อัพไปนะฮะ 2 คลิปใหม่ๆสดๆเลยนะ จุดนี้ก็ฝากไปดูนะฮะ ฝากไปดูกันด้วย กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็คือคลิป วิธีโหลดโปรแกรม ที่ผมใช้อัดนะ โปรแกรมโชว์ แล้วก็โปรแกรม วิธีการแก้ไขเวลาถ่ายแล้วหน้าจอดำนะฮะ แล้วก็การโกง Minecraft นะฮะ การโกงเกมใน Minecraft PE นะฮะ ก็ไปดูกันได้ครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ คนที่ติดใจก็ฝากกด Subscribe แล้วถ้าอยากให้เพื่อนๆของคุณนะ ได้ดูคลิปแบบผมนะฮะ ได้ดูคลิปของผมนะ ก็ฝากกดแชร์นะ Facebook เข้า Facebook กดแชร์เลยนะฮะ ถ้าทำได้จะเป็นการดีมากครับผม ก็จะขอขอบคุณมากนะฮะ ก็จะอัพคลิป พยายามจะอัพคลิปให้ครบนะฮะ พยายามจะอัพคลิปทุกวันนะฮะ โอเค ก็ ชนะแล้วแหละนะฮะ ไม่ต้องเครียด บาร์เบเรียมผมเลเวล2นะ ใช้ 50,000 ใช้ 50,000 ในการอัพนะฮะ ไม่ใช่ 50,000 เงินนะ 50,000 น้ำม่วงอ่ะ ในการอัพ โอเค โอเค เดี๋ยว 5 โอเคครับผม ช่วงแรกๆผมจะลงบาร์เบเรียนอย่างเดียวครับผม เพราะว่ามันใช้เงิน เอ้ย มันใช้น้ำม่วงน้อยกว่าธนูอีกนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับผม ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวต้นไม้ผมก็ถอนกันไปแล้วในคลิป episode 1นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้อ springtrap หน่อย วาง springtrap ไว้ตรงนี้ โอเค อีกอันนึงครับผม อีกอันนึงผมวางไว้ตรงนี้นะฮะ ตัวใดมัน เข้ามาก็โดนนะ โอเคผม เอาระเบิดนะฮะ ระเบิดหน่อย ระเบิดวางเนี่ย ตรงนี้เลยครับผม triple อ่ะ เนี่ย วางไว้เลยครับผม มาก็โดน triple kill นี่ แล้วก็เหลือ Air Defense ใช่ไหม Air Defense ครับผม โอเค นะ ก็ ผมพยายามจะ อัพ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือเราพลาด อู้ มันเอาเงินเราไป 20,000 กว่าแล้วครับผม เยอะมากนะฮะ ก็ช่วงนี้ผมพยายามจะอัพคลิปนะ เพราะเป็นช่วงปิดเทอม เดี๋ยว วันที่7จะไม่ค่อยได้อัพแล้ว วันที่7จะประมาณอัพตอนบ่ายๆนะฮะ เพราะว่าวันที่7เนี่ย ผมจะเริ่มเรียนแล้ว ไปเรียน ซัมเมอร์นะฮะ ในลักษณะนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พยายามจะอัพคลิปให้ ทุกวันนะฮะ พยายามจะอัพคลิป อย่างน้อยวันละ1คลิปก็ยังดีนะฮะ ถึงคลิปของผมจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ประมาณ 4-5 นาทีอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวบางเกมก็จะแบบว่า cast นานหน่อยประมาณ 13 นาทีอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคก็ นะ ก็ต้องขอฝากกันด้วยครับสำหรับ channel นี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าผมจะตีชนะไหม หรือว่าจะตีแพ้ หรือว่าจะมีใครมาโจมตีบ้านผมอีกก็ ฝากด้วยนะฮะ การรับชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นะ บ๊ายบายจ้า แล้วพบกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับ